คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำงานหนักแค่ไหนก็ยังไม่ไปถึงจุดที่ต้องการ คุณยุ่งตลอดเวลาแต่เหมือนกำลังวิ่งอยู่กับที่ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักการพัฒนาตัวเอง วันนี้คุณอาจต้องปฏิวัติแนวคิดเรื่อง productivity ใหม่ทั้งหมด และนี่คือ Slow Productivity วิธีการทำงานแบบใหม่ที่จะทำให้คุณไปไกลกว่าเดิม โดยไม่ต้องเผาตัวเองทิ้ง เราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างเร็วขึ้น แต่เรากลับเหนื่อยมากขึ้น คนนับล้านใช้เวลาทั้งวันไปกับการยุ่งแต่ไม่ได้ก้าวหน้า เราถูกสอนว่าคนที่ประสบความสำเร็จต้องทำงาน 24/7 แต่เราบอกว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการทำงานหนัก แต่มาจากการทำงานฉลาดค่ะ Slow Productivity ไม่ได้แปลว่าขี้เกียจ แต่มันคือการเลือกทำเฉพาะสิ่งที่มีค่าเท่านั้น กฎของ Slow Productivity 1. ทำให้น้อยลงแต่ทำให้สุด คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่าง แต่คือคนที่เลือกทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่การวิ่งไล่ตามทุกโอกาส แต่เป็นการเลือกโอกาสแล้วทุ่มให้สุดๆ ตัวอย่าง สตีฟ จ็อบส์ ตัดสินใจโฟกัสแค่ไม่กี่ผลิตภัณฑ์ แต่ทำให้ดีที่สุดและเปลี่ยนโลกได้ 2. ใช้จังหวะที่เหมาะสม การเร่งรีบทำให้คุณพลาดรายละเอียดที่สำคัญที่สุด คนที่สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่มักให้เวลาตัวเองคิดวิเคราะห์และปรับปรุง คุณไม่จำเป็นต้องทำให้เร็ว แต่ต้องทำให้ลึกและเฉียบ 3. โฟกัสที่ผลลัพธ์ไม่ใช่กิจกรรม คุณค่าของคุณไม่ได้วัดจากชั่วโมงที่คุณทำงาน แต่วัดจากคุณภาพของสิ่งที่คุณสร้าง ตัวอย่าง นักเขียนที่เขียนหนังสือวันละหนึ่งหน้า แต่ทำทุกวันอาจสร้างหนังสือ bestseller ภายใน1 ปี อยากเริ่ม Slow Productivity วันนี้เลยไหม มาดู 3 เทคนิคที่คุณทำได้ทันที 1. ตัดงานที่ไม่จำเป็นออกไป ลองดูรายการที่ต้องทำวันนี้ แล้วตัดออก 50% ถามตัวเองว่า งานนี้ช่วยให้ฉันก้าวหน้าไหม ถ้าไม่ตัดทิ้ง 2. ตั้ง Deep Work Zone ใช้เวลา 90 นาทีต่อวัน เพื่อทำงานที่สำคัญแบบไม่มีสิ่งรบกวน ปิดโทรศัพท์ ปิดโซเชียลมีเดีย และเข้าสู่โหมด Deep Work 3. วัดผลจากคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ ตั้งเป้าหมายให้ชัดว่า ความสำเร็จของงานนี้หน้าตาเป็นยังไง แทนที่จะถามว่าทำงานเสร็จกี่ชิ้น ลองถามว่างานของฉันสร้าง Impact อะไรบ้าง คนที่ทำงานได้อย่างทรงพลัง ไม่ใช่คนที่ทำเยอะที่สุด แต่คือคนที่ทำแล้วถูกต้องที่สุด ลองใช้แนวทางนี้แล้วคุณจะพบว่า คุณทำงานน้อยลง แต่มีผลลัพธ์มากขึ้น คุณมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น แต่กลับก้าวหน้าเร็วกว่าคนอื่น คุณไม่ต้อง burnout อีกต่อไป เพราะคุณเลือกที่จะทำงานอย่างฉลาด ไม่ใช่อย่างหนัก Slow Productivity ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่มันคือ Game Changer ที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณ คุณพร้อมเปลี่ยนเกมแล้วหรือยัง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคริสซี่ด้วยนะคะ ช่อง chrissyshoo แรงบันดาลใจ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ